เดี๋ยวครับ
เสียมาอีกแล้ว เสียสวัสดีครับ
เดี๋ยวเสีย รอครับเสีย
สวัสดีสวัสดี
เสีย วันนี้มากับมือขวาเลยเหรอ
ขวาเลยวันนี้ เห็นว่า หยุดปีใหม่เพิ่งกลับมาวันแรกเนาะ
อ๋อ เพิ่งกลับมาวันแรกครับทำงานได้วันเดียวเอง
เออ วันนี้เราไปไหนมา
แล้ว
อะไรเสีย
ไป หาอะไรมาให้เขา
ได้เสียเสียพูดก็ได้
เสียมีของขวัญให้ด้วยครับปีใหม่
นี่
อ่าเสียพูดตา
ซื้ออะไรมาโอ้
เสียพูดตา
นี่
เสียพูดเลยนั่นแหละ
อะไรครับเนี่ย
เสีย
ของขวัญของคนขยัน นี่แหละ หนึ่งบาท
อุ้ยสองบาทมั้งเนี่ย
ของขวัญปีใหม่
จริงเหรอครับเสีย
หนึ่งบาทหนึ่งบาท
อุ้ย
ให้เลย ขวัญปีใหม่เลย
ขอจับหน่อยครับ
อืม
โอ้โห เสียซื้อทองมาให้ผมหักตังค์ไหมผมเนี่ย
เดี๋ยวของของต้านี่พี่ให้แล้วนะเสียให้เสียให้แล้วนะ
ได้ครับเสีย ได้ครับเสีย
ไม่คือคือซื้อมาให้ผมนะหักตังค์ไหมเนี่ย
เสียให้ไปแล้ว ไม่หักไม่หัก
ไม่หักไม่หักเสียไม่หักเสียผมไปซื้อให้อะ
อืม
โอ้
เนี่ยให้ให้ให้ ตาไปซื้อให้เมื่อเช้านี้
ขอบคุณมากเลยครับเสียขอบคุณมากครับ
เออเออเออ ทำทำงานดีมากเลยเสียได้กำไรเยอะ
โอ้โหย
เสียได้กำไรแปลงเนี้ยเสียได้ไปยี่สิบล้านอ่ะเนี่ยแปลงเนี้ย
นะครับ
ใช่เพราะว่ามันพันกว่าไร่นะตรงเนี้ย
ขอลองสวมดูไหมเสีย
ได้ได้ได้เลยได้เลย
พอดีไหมเนี่ยซื้อมาเนี่ย
โอ้ยพอดีเลย สวยเลย เสียให้ทุกคนแหละ
ให้ทุกคนเลยเหรอครับ
ใช่มีรถอยู่สิบกว่าคันเนี่ยเสียให้หมดเลย เนี่ย คนขับรถก็ของเสียก็ให้ไปหนึ่งบาทเหมือนกัน
เสียใจดีเสียใจดีเสียใจดีคนใจดีแหละ
นั่นแหละ มีอะไรบ้างไหนน้ำน้ำได้มาปะ
น้าเสีย
น้ำน้ำ น้ำ
โอ้โห
อ่าน้ำให้หน่อยน้ำให้หน่อยน้ำให้หน่อย
ได้ได้ครับเสีย
เสีย เอ้า
อืม อ่าน้ำนี่
ครับเสีย
เสียมาต้องพาไปได้เนี่ยอ่ะกาแฟกาแฟริปงริโปเนี่ยอ่ะ
ขอบคุณครับเสีย
ไปไปไป
โอ้ซื้อซื้อมา
อ่ะ อ่ะอ่ะนี่ก็อ่ะ
ขอบคุณครับเสีย
ฝากตลอดเลยดื่มกินนี่แบบไม่ไหวแล้วผม
อ่ะอ่ะ โอเค
แล้วเป็นไงบ้างครับงานผ่านไหมเสียดูแล้ว
เออเนี่ยเสียพาต้าไปดูงานมา ร้อยแปดสิบไร่
ครับผม
พรุ่งนี้ว่าจะ ไปคุยราคากัน ก็เดี๋ยว
แล้วงานที่ผมทำไว้เนี่ยผ่านไหมเจ้าของสวนเขาว่าไงผ่าน
ผ่านผ่าน นี่แหละผ่านได้กำไรสองเอ่อยี่สิบล้านเลย
โอเคเลย โอ้
เสียเสียเสียรวยเลยงานเนี้ย เสียเสียจะพาเขาไปไหนนะ เสียจะพาไปไหน
เอ่อ เดี๋ยววันนี้ไม่ได้พาไปแล้วเสียนัด
ฮะ
นัดเด็กไว้เดี๋ยวให้ตังค์ไปแล้วกัน
อ่ะได้เสีย
ครับ
เสีย นัดเด็กไว้
โอ้เสียให้ตังค์เยีย
ก็
ขอบคุณครับเสีย
ไอ้นี่เอาไปค่ากาแฟนะค่ากาแฟ
โอ้
กาแฟ
อ่ะ
โอ้ โอ้
อ่ะอ่ะ
ขอบคุณครับเสีย
ไปไปไป
โอ
ครับครับ
เอ่
้
อ เสียอย่างนี้แหละถ้าถูกใจเสียก็เต็มที่นะ
สุดยอดเลยเสียครับผม
อืมก็เดี๋ยว ร้อยแปดสิบได้เดี๋ยวบอยไปทำนะ
ได้ครับ
อ่า
โอเคครับ
เดี๋ยวตาไปดูงานแล้วกันคุมงานนะไปคุมงานนะ
ได้ครับเสียได้ได้ครับเสีย
อืม
อยู่กับเสียนี่สบายจริงอะโอเคครับเสีย
เดี๋ยวเสียไปก่อนนะ
ครับผมเสียโอเคครับผม
อ่า เดี๋ยวเสียไปก่อน
ครับผม
เชิญครับเสีย ขึ้นมาครับเสียครับเปิดตัวให้เสีย
เดี๋ยวพี่พี่ผมอยากเปิดประตูให้เสีย
อ๋อ
เสียครับเสียครับผม
เอาเสียเสียลงมาก่อนเสียเสียพิษ
เอาเสียไปนั่งฟังเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียโอ้เสียพิษโทษโทษโทษเสีย โอเคเสียโอ้ โทษทีโทษที
โอ้จะให้เสียขับเลยเนาะ
โอ้ยเกือบ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ต้าเดี๋ยวผมเปิดให้พี่ครับผม
เกือบแล้วไม่ได้พี่ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับครับครับ เดินทางปลอดภัยครับ